เลยไหมคะ
ดื้อน้องดื้อ
ดื้อไหม
ยังไง
มาที่จริงอุ๊ยมันจะ spoil หรือเปล่า เขา เฮียเหลียนคิดว่าเขาเริ่มกลัวอะไรบางอย่างแล้วแหละเขาถึงทำเหตุผล หรือว่าทำพฤติกรรมแบบนั้นใช่ก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรการเปิดใจมากขึ้น ในในมุมมองของตัวเราที่เราเล่นไปอะไรเงี้ยก็
อืม
เหมือนเรามั่นกันอยู่แล้วอะมันก็ไม่ผิดอะไรที่อยากชวนมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยใช่ก็มาดูกันว่าเฮียเหลียนจะคลั่งรักขนาดไหนตั้งแต่ อี พี ต่อไปเลยเฮียเหลียนก็จะมีความคลั่งรักมากขึ้น
แสดงว่าจากจากที่ หนูเอื้อใช่ไหมมีการแบบเออหนูเกื้อหนูเอื้อไปหนูเกื้อเนาะมีความแบบคลั่งรักอันนี้จะเป็นเฮียละที่คลั่งบ้าง
เพื่อเพื่อเพื่อ
จริงๆผมว่าก็ ไล่เลี่ยแหละฮะ
อืม
อืม <laughs> พี่เหรียญ
เออ
แต่บางทีก็มากกว่าแต่ผมว่า
พี่เหรียญอาจจะ อืม
หนูเกื้ออาจจะมากกว่าก็ได้ แต่แค่เฮียเหลียนจะมีความคลั่งรักเพิ่มมากขึ้น
อ่า
ใช่
ทั้งในซีรีส์ทั้งในชีวิตจริงได้ไหมการข้างรักของเรา
ในชีวิตจริงหนูนิวครับหนูนิวคลั่งรักกว่า
โอ้ย
เออ
อันนี้
ข้างรักเหรอใครนะ
ข้างรักนี่นะ
ชีวิตจริงใครข้างรักมากกว่ากัน
เออ
ทุกคนได้เห็นแล้วเมื่อกี้
เฮียครับเฮียข้างรักกว่าไม่ยอมไม่ยอม
เออ
อุ้ยแต่ฉาก
ครับ
love love scene นิดนึงค่ะมันมันยังไงบ้างคะมันไปกี่ take
เราเขิน
มันเขิน
คะ
กันไหม
ไหมหรือว่ากี่
เออ
เขินกันหรือ
take
มันกี่ take
เปล่า
กี่ take
ก่อนคำถามแรกกี่ take ก่อน
ในรถใช่ไหมครับ
เออ
อ๋ออืมในรถ
ในรถค่ะในรถ
ในรถ ไม่ได้กี่ take แต่ใช้เวลาแบบ
และ และแต่
อ่า cut หนึ่งใช้เวลานาน
อืม
เออ
ใช่เพราะตอนนั้นเรามีเวลาน้อยแล้วก็ต้องถ่ายต่ออีกซีนหนึ่งครับผม
ใช่ครับ อืม
สี่ยูเทิร์นตำนานสี่ยูเทิร์นที่ใครพูดนะ
อัน
<laughs> นาน
มีแบบ
นี้ไงคะ
จริง
ซ้อมก่อนเข้าฉากไหมคะ
ซ้อม
มี
จริงๆก่อนหน้านี้เราก็มีซ้อมกันบ้างแล้วเราซ้อมมาหลายอย่างมากเหมือนกัน
อืม
เนาะแล้วก็มาเข้าซีนนี้ใช่
ใช่
แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอยากได้ภาพที่เสมือนจริงโดยการแบบ
อ่ะ
เฟยขับจริงๆแล้วก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ตาม feel แต่ตอนนั้นเราแบบสถานการณ์ลำบากมากมีพื้นที่แบบขรุขระแล้วสมาธิมันต้องสูงมากแล้วก็มี
อืม มีเสียง
รถผ่านวุ้งวุ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำ
เสียงรอบข้างรบกวนครับอืม
นิวนิวเป็นไงคะเขินเลยไหมคะฉากนั้น
อ่ะ <laughs> เขินสิครับ
พอดูตัวเองแล้วเป็นไงบ้างน้องนิวลูก
เขินครับเขินทุกซีนเลย
ผมก็เขินนะดู
มีแบบ
รู้สึก
จริงๆ
เก็บเอาไปฝากอะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โ
โอ้โห
เก็บภาพไปฝันเลย
ห
เอาไปฝันเลยเหรอครับ
เดี๋ยวเอาไปฟัง
แต่เมื่อกี้เขาแซวบอกว่าพอดูเอ่อเฟยเฟยสนุกโรสใช่ไหมเขาแซวว่าเฮ้ยพอดูคู่นี้แล้วดูจริงมากเลยซีน
เออ
เออมันเรียว
นั้นอะไรอย่าง
ผม
มาก
เงี้ย
อยากบอกว่าไม่ได้มีเฟยที่เห็นแต่โอเคครับ
ใช่ไหมของเขา
หืม
โอ้ยแสดงว่ามีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
มีมีอะไร เออแสดงว่ามีมากกว่านั้นเหรอ
ไม่
เห็นว่าจบจากฉาก love scene ก็ยังอ่ะ
มีแบบเออ
อ๋อ
แต่เราแต่เราไม่ได้มองว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มองเป็นฉากนั้นที่แสดงความรู้สึกตรงๆเพราะว่ามันมีความของมึนเมาแบบเอ๊ะจำได้ไหมหรือจำไม่ได้
อืม
เราเราไม่อยากนะ
อืม
ส่วนตัวเราไม่อยากนับเป็นครั้งแรกเนาะที่แบบจูบกันจริงๆอะไรเงี้ย
ไม่อยากนะว่าเป็นจูบแรกครับ
ใช่
อืม
ก็รอดูจูบ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมีจูบแรกแน่นอนครับ
จูบแรกกันเป็นยังไง
<laughs> แต่ว่าตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่บอก
จูบแรกของนุนิวเหรอลูก
จูบแรกคือนี้นี่เลยไหมลูกทั้งชีวิตจริง
จูบแรกของนุนิวไหมลูก
ทั้งในเรื่องจริงและจริง
เรื่องจริงหรือ
เรื่องจริงเอาเรื่องจริงเอา
จริง
ในในซี
เรื่องจริงไม่เอาซีรีส์
เอาเรื่องจริงอ๋อ
รีส์ครับ ถ้าจูบแรกของเราน่าจะก่อนหน้านี้แล้ว
เออ
ใช่ครับ
เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าเราก็
เอาดูนะ
เออ
เพราะว่าเราก็มีซ้อมอยู่แล้วครับ
ใช่มีซ้อมเรา เราไม่อยากให้พี่เอาก็ไม่อยากให้เวลาแบบไปเสียเวลาหน้ากองเพราะว่าทุกวินาทีก็มีใช้เงินอ่ะ
ใช่
เออ
เราก็อยากจะซ้อมก่อนให้มันออกมาดีที่สุดไม่ต้องไปเสียเวลาอืม
อืม
ตอนเวิร์กช็อปกับตอนถ่ายจริงมันบิวแรงกันขนาดนี้ไหมลูก
ใช่ครับ อืม
ส่วนตัวเวิร์กช็อปแรงกว่า
เวิร์กช็อปแรงกว่า
ไม่เชิงแรงแต่แบบ เลเวลมากกว่าในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่ครับ
แต่เพราะความสนิทของเราด้วยแหละเนาะในช่วงแรกที่เรามีการแบบเวิร์กช็อปหรือว่าเรียนทำกิจกรรมด้วยกัน
ใช่ ระยะเวลายาวนานพอสมควรเนาะแต่ประมาณแบบเกือบ
อืม อืมเกินครึ่งปีเลยครับ
เกินครึ่งปีไปอืม
อ่ะแน่นอนกับสำหรับพวกเราเนาะเทรนมันขึ้นระดับโลกเลยทีเดียวเป็นไงบ้างคะ
ใช่ทุกตอน
อ๋อ
หรือว่าเป็นเพราะฉาก love scene หรือเปล่า
อุ้ยอันนี้ก็
เราได้มีแบบเขาไปส่องในทวิตไหมคะแบบ feedback อะไรอย่างนี้
เออ ขึ้นเทรนอะไรอย่างเงี้ย
มีส่องอยู่ตลอดเลยครับ
สองตอน
ก็คอยอ่านคอมเมนต์คอยอ่านคอมเมนต์ทั้งที่ชมแล้วก็ที่ติด้วยครับ
อืม
ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยชมคอยติคอยส่งคอยมี feedback ให้เราตลอดเลย ก็อยากจะให้ <laughs> อยากให้ส่ง feedback มากันเรื่อยๆเลยครับ เพราะว่าเราก็อยากเอาตรงนั้นมาปรับใช้ด้วย
แต่ดีใจมากๆที่แบบ
ดีใจกับ
ติดเทรนด์โลกเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืมกระแส
คือเราอ่ะไม่อยากให้อยากให้คน คนต่างชาติเสพซีรีส์ไทยมากขึ้นแล้วก็เข้าใจในใน
อืม
คุณภาพของงาน production อะไรเงี้ยเราก็พยายามนำเสนอแบบสุดๆทุกคนใส่สุด
อืม
max อย่างที่บอกไม่ว่าทีมงานหรือนักแสดงเนี่ย
อืม
เราเต็มที่ทุกคนก็ดีใจเกินคาดครับไม่ว่าจะที่ไทยหรือว่าที่ worldwide อะไรเงี้ยเรารู้สึกมันดีมาก
อืม
หลังจากนี้ค่ะมันจะมีซีนที่เป็นฟินอย่างนี้ยังไงบ้างมีแบบ
อยากจะมี
spoil แฟนๆสักนิดนึงกัน
spoil นิดนึงพี่
สปอยนิดนึง spoil
เออ
ซี
อันนี้ spoil ได้เลยฮะอันนี้ผมว่า
นิดนึง
อ่ะสมมติว่ามีสิบเวลผมว่าสอง
ฮะ
หมายถึง
เลเวลเลเวล
ตอนนี้เหรอครับ
ความฟินสอง
อ่า
อ้าว
อ๋อทำไมฟินน้อย
อ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมมัน
อ่ะ
ทำไมน้อยลงอ่ะ
มันต้องต้องร้องไห้เหรอหรือไง
หรือเป็นดราม่าไปแล้ว
อุ้ย
เออเป็นดราม่าเหรอ
โอ้
อุ้ย
หมายถึงว่าความฟินความสุขใช่ไหมฮะ
อ่า
เออ
สำหรับเรามันตอนนี้สองแต่ต่อไปมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อ
เรื่อย
อ๋อหมายถึงตอน
ดูใจแป้วเลยนะ
เออ
ๆไม่เรา
หมายถึงตอนนี้
ใจแป้วเลยนะ
ตอนแรกว่า
เออ
อ๋อ
สิบแล้วลดลงเหลือสอง
เออ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ตอนนี้มีแค่สองเพิ่มจะเพิ่ม
ตอนนี้ยังสองอยู่
ไม่
ขึ้น
ครับ
พอมาคิดอีกทีว่า
เออ
ลอง เขาเรียกว่าฉากฟินใช่ไหม สำหรับเราอะเลเวลของฉากฟินอะสอง แต่มันจะเพิ่มมากขึ้นทะลุสิบอะครับ
เออ
โอ้
จริง
ทะลุสิบไปเลย
จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพราะว่าเราก็ ไม่เคยไม่เคยแสดงแบบอย่างนี้กับใครอย่างที่บอกเต็มที่มากรอ
อืม
อืม
ดูกันทางทางทีมงานและตัวนักแสดง
ก็เปิดใจให้น้องแหละเนาะ
โหเปิดใจที่สุดในชีวิตแล้วอะ
เออ
เอาจริง
ก็ขอพบไปแล้วอ่ะเนาะ
จริง
เอออ่ะแน่นอน
อ่ะกลับมาหน่อยกลับมา
กลับกันหน่อยอ่ะกลับเป็น
กลับมา
ๆครับ
ทริปเที่ยวล่าสุดดีกว่าค่ะ
ทะเลหวานเหรอ
มันจะหวานอะไรขนาดนั้นคะแม่
หวานไหมฮะ
<laughs> ทะเลหวานเลยเหรอครับ
หวานเลยอ่ะลืมไปเลยว่ารสชาติเค็ม
โอ้ยลุงนี้น่าจะเก็บกลับมาเก็บกลับมาฝาก <laughs> เผื่อจะหวาน ก็แต่ก็ เราก็ได้มี ยังไงนะเราก็ว่างกันแค่วันแรกแหละครับเพราะว่าวันที่สองเราก็ถ่าย
ใช่
เอ็ม วี กันทั้งวันเลยตั้งแต่แบบช่วงเช้าๆสายๆยันแบบยันตีสองเลยครับ อืม
ก็หวานไหมสำหรับผมก็
หนักเลย ก็
ดูจากรูปเนาะ
หวานก็หวานก็ได้
ก็หวานอยู่แล้วครับ
ก็หวานไม่หวาน
เอออันนี้
อุ้ยดูดิ
จริงจริงมัน
คือผ่านการถ่าย
ผ่านการถ่ายครับไม่ใช่แค่เรามีคนอื่นด้วยใช่เป็น activity ที่ เราไม่ได้นัดหมายกันแล้วมา enjoy กันอะแล้วเราก็อยากถ่ายรูปให้เพื่อน้องจะได้มีรูปลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แลกกันถ่ายฝึกต่อไปน้องจะได้แบบถ่ายรูปให้เฮียสวยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แต่ก็ดีขึ้นมาเยอะมากๆใช่
แต่ฉาก ฉากในทะเลก็เนาะภาพก็น่ารักแฟนคลับก็แบบกดไลค์กดหัวใจกันรัวๆเลยค่ะตรงนั้นเป็น moment อะไรยังไงคะ
อ๋อเราได้ถ่ายกันที่ทะเลใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆ
ก็
เหมือนเหมือนมีทีมงานพี่ๆแอบถ่าย story มาตอนแรกยังไม่ได้ลง
อืม
เออน่ารักน่ารัก
ใช่ ก็ <laughs> เราก็ถ่ายรูปกันตามภาษา
คู่รัก
ตามภาษาเราแหละครับ <laughs> อุ๊ยคู่รัก
อ่ะ
เรียกอย่างนั้นก็ได้นะฮะ
อ่าอย่างสองอย่างตัวเราเนี่ยเรามองเราเห็นภาพแล้วเรารู้สึกไหมว่าเอ้ยเหมือนภาพคู่รักเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
รู้
มีมีเหมือนกันครับใช่
รู้สึก มันดูเหมือนแบบว่าไปเที่ยวสองคนกันเนาะแต่ที่จริงไปไปหลายคน
อืมไปหลายคนเลยครับแล้วคู่อื่นก็หวานไม่แพ้กันเหมือนกันครับ
ใช่ ใช่คู่อื่นก็หวานให้กันเหมือนจะขิงอะไรกันแต่ไม่ฮะ <laughs> ชิลๆแบบว่าเป็นธรรมชาติมาก
อืม อืม
อย่างภาพในทะเลที่พี่ซีโพสต์ไปก็หลายคนก็เหมือนกับแอบโฟกัสผิดจุดเหมือนกันนะอันนี้ภาพนี้
ตีไหมคะ
น้องนิวเห็นยังเอ่ย
ภาพไหนฮะมีโพสต์ทะเล
อ๋อ ล่าสุดล่ะครับ
ใช่ที่พี่ซีโพสต์ไปล่าภาพล่าสุด
ล่าสุด
<laughs> เห็นแล้วครับ
ตีไหมคะต้องต้องตีไหมคะ
เออตีเลยไหมไม้เรียวลั่นเลยไหม
ติ
ไม่ชอบเหรอ
เออ
ไม่บรรยากาศมันธรรมชาติมันได้ feel
เอ่ อ
อืม
ห่วงไหม
ก็มัน <laughs> มีมีมีห่วงอยู่แล้วครับมีห่วงอยู่
เอออ่ะ
แอบแอบห่วงอยู
เอ่ ออ่ะให้โอกาสบทบทสักนิดนึง
ไกลๆครับแต่ว่า อะไรนะครับ
ให้โอกาสบท
ให้โอกาสบทให้โอกาส
เอามือ
ให้โอกาสบทเฮีย
บท
ถือมาลบรูปเลยครับ
เออ
<laughs> บอกผมบอกเฮียไปแล้วครับว่าห่วงนะแต่ก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับอืม
ใช่ใช่
ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ
ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วโอเค
ไม่ว่าอะไรใช่ไหมต่อไปรูปต่อไปก็จะถอดเสื้อหมดเลยนะ
แอบ
ได้ไหมคะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เดี๋ยว
แล้วนะ
เดี๋ยวผม
อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
เดี๋ยวผมถอดบ้าง
เออ
อืม
แต่ล่าสุดเขาถอดเสื้อในซีรีส์นะครับ
เออ
ออกมาซีนเดียวเอง
เฮ้ยแต่หล่อหล่อมากซีนนั้นหล่อมาก
อืมก็เป็นไอ้เกื้อไงหล่อๆ
เออ
อี พี หน้าก็ถอดอีก
เออ อีพีหน้าก็
โอเค
อย่าเพิ่งตีเลยลูกอย่าเพิ่งตีกัน
ถอดอีก
อ่ะสุดสุดท้ายค่ะฝากผลงานให้แฟนได้ติดตามสักนิดนึงค่ะ
อืมครับก็ อยากฝากให้ติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อหรือว่า Cutie Pie Series นะครับ ก็ตอนนี้ on air ไปแล้ว สี่ อี พี นะครับ วันเสาร์หน้าก็จะ on air อี พี ที่ห้าแล้ว เนื้อเรื่องก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแหละครับเราก็จะได้เห็นว่าเฮียเหลียนเขาก็คลั่งรักขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ แต่หนูข้างรักกว่า
ครับ มีเหล็กข้างรักกว่า <laughs> นั่นแหละครับก็สามารถติดตามรับชมได้วันทุกวันเสาร์เลยนะครับช่อง Workpoint ที วี เวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็รับชมย้อนหลังได้แบบ โฟร์ เค ทาง YouTube Mandee Channel เวลาห้าทุ่มครึ่งครับ
ใช่ครับทุก week เราก็จะเล่นเทรนกันเนาะก็สามารถมาพูดคุยกันได้ให้กำลังใจกันได้ เพราะว่าเราก็ดูทุกวัน พูดแบบดูแบบ
อืม
Cutie Pie อี พี ล่าสุดก็จะเป็น อี พี สี่
อืม
ใช่ ต่อไปก็อยากให้ทุกคนแบบมาช่วย
ใช่
support มาเล่นเทรนกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกับนักแสดง ซึ่งเรามองว่าตรงนี้มัน แค่แค่คุณ mention เดียวมันเป็นแรงแรงบันดาลใจหรือกำลังใจที่แบบสำคัญมากๆเลยนะที่คุณได้แบบ react กับเราอะไรเงี้ยมันเป็นข้อความไม่ว่าจะเป็นติชมได้หมดเลย
อืม
ก็มาพูดคุยกันได้ตลอดเลยครับผม
อืม
อ่ะน้องค่ะนิดนึงค่ะเมื่อกี้มีข้อความทางบ้านส่งมาค่ะ
ใช่ครับ
เออ
ว่า
ข้อความ
สำหรับปีนี้ของเรามีหลาย
ข้อความทางบ้าน
ๆ แบรนด์เลยใช่ไหมคะติดต่อเข้ามาเนื้อหอม
เนื้อหอม เออ
อืม
หลาย ๆแบรนด์แบบ
หลายๆแบรนด์ผิวพรรณ
ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย
เออ
ก็
สำหรับผมเยอะนะเยอะมากพี่ออก็บอกว่าเยอะ ซึ่งไม่ใช่แค่แบรนด์ผิวพรรณมีแบรนด์อื่นด้วยครับมันหลายอย่างมากๆก็ดีใจดีใจมากๆที่
อืม
ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราได้ทำเต็มที่แล้วก็มีคนสนใจแล้วก็สนใจในฝีมือน้องร้องเพลงหรืออะไรใดๆแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็ฝาก
ใช่ครับ
support ด้วย
ใช่ครับ support เราทั้งคู่เลยนะครับ
อย่างค่าตรงค่าตัวมันจะแบบ
เพิ่มขึ้นไหม
พุ่งขึ้นไหมคะ
อันนั้นพี่ออฟเลยฮะ
อ๋อ
เออเออเออ
อันนั้นพี่ออฟเลยฮะต้องถามผู้
ใช่
แต่แสดงว่าหลังจากนี้ก็คืออาจจะได้เห็นแบบงานคู่กันที่เป็นใน
จัดการ
อืม
ผลิตภัณฑ์
ต่าง
ต่างๆแบรนด์ใหญ่ๆเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นไงแต่รู้แน่นอนว่าน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆกลัวแบบว่าแฟนคลับเบื่อเหมือนกันเนาะ
มีแล้วก็ คิด น่าจะอืมน่าจะมีเรื่อยๆแหละครับ <laughs> ใช่เราเจอกันเจอกัน
พี่ พี่พี่สื่ออาจจะเบื่อหน้าเรา
<laughs> เจอกันบ่อยมากๆเลยครับ
เจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วย
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอืม
อืม
ๆอ่าโอเคขอบคุณครับผม
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณซี-นุนิว
ขอบคุณครับ